ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไม่ชันนะครับผมนะวันนี้เราจะให้มาดู replay ของตัวละครที่ไม่มีคนค่อยเล่นนะครับอย่างตัวอย่างไม่ใช่ ตัวอย่างนี่ครับคากุตะซาโตรุนะครับเป็นเซนเตอร์ที่ค่อนข้างจะตัวเตี้ยนะครับ <laughs> ตัวเตี้ยนะครับเซนเตอร์มันต้องตัวสูงนะครับคือมันไปเล่นยากนะครับเดี๋ยวถ้าคุณจะกดแรงทำไมนะครับคือมันเล่นยากนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ดู replay ครับที่ผมเล่นนะครับช่วงนี้ผมเริ่มชอบตัวนี้สิเพราะว่ามันผมชอบผมพยายามหาเซนเตอร์ที่มันค่อนข้างจะทำแต้มได้นะครับเพราะว่าผมคงเป็นแค่เซนเตอร์แบบอย่างเดียวไม่ได้ครับผมอยากเป็นเซนเตอร์ที่แบบทำแต้มได้ด้วยที่จริงอ่ะผมเล็งไว้ว่าผมจะเอาฮานางาตะนะครับแต่คงไม่ไหวนะครับผมก็เลยเอาตัวนี้มาก่อนมาเล่นแก้ขัดก่อนครับผมก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ย ตัวมันไม่ค่อยมีคนเล่นอ่ะ ทำเพราะอะไรก็เลยอยากมาลองดูครับมาอันนี้ผมมาลองให้คุณผู้ชมดูนะครับผมมาว่ามันจะเป็นยังไงครับอ่ะแย่งมาไม่ได้อีกอุ้ยอ่ะยังไงยังไงอ่ะยังไง rebound มันเป็นตัวที่ rebound ยากคุณผู้ชมตัวมันเตี้ยด้วยเตี้ยกว่าคางิอ่ะคิดดูดิ ไม่ลงเอ้ยใคร rebound นะครับ ยังไงต่อยังไงยังไงเอ้ยยังไงยังไงขอให้ชูไม่ลง ยังไงก็ได้เอ้ยตบมั่วเอาแล้วไงเอ้ยแย่งไปอาคางิดังครับเรียบร้อยกอริลลาดังเรียบร้อยคุณผู้ชมคือมันเป็นตัวที่แย่ง rebound ยากอ่ะมันตัวเตี้ยถ้าไปสู้กับซากุระงินี่คงยากอ่ะ นะครับแต่ผมชอบตรงที่ ส่งไปส่งมา ส่งไป ส่งมาอ้าวมั่วไปแล้วเอาส่งไปอีกผมฮุกเองก็ได้มา ไม่ลงโอ้ยตายแล้วมันเป็นลูกฮุกกับตัวนี้มันเป็นลูกฮุกนะครับมาโอ้อะไรเนี่ย เดี๋ยวโอ้อะไรเนี่ยโดดเด้งเป็นจิงโจ้เลย จัดไปส่งไป ลงไหมมีซี rebound สิ สุดยอดเลยครับเพื่อน rebound หมดเลยครับผมไม่ต้อง rebound ครับผม เข้าไหมเอ้ยยังเข้าอีกเดี๋ยวเชื่อ เดี๋ยวเชื่อเข้าได้ไงเนี่ย นะครับมา ต่อกัน นะครับผมไม่ค่อยได้ทำสกอร์เลยครับผมแค่มาเล่นให้ดูครับว่ามันเล่นได้ไหมเพื่อนแย่ง rebound หมดเลย นะครับอย่าได้ rebound อะไรเลย นะ rebound โอ้โหเพื่อนแย่งหมดเลย ไม่ได้ rebound อะไรเลย นะครับมาต่อครับเมื่อกี้ไม่รู้ใครโทรมาครับมาปุ๊บปุ๊บปั๊บต่อครับส่งกันไปส่งกันมาเอ้ยตบไม่ได้ตบแย่ง rebound rebound ได้แล้วมาคือมันยี rebound ยากคุณผู้ชมไม่รู้ทำไมผมคิดไปเองหรือเปล่า นะครับ rebound ได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โหโดนตบอีกวิ่งมิซีส่งมาสวยส่งไปส่งไปปัญญาเอาอะไรเนี่ยไม่รู้ผมฮุกเองได้ไหมฮุกเองไม่ได้ชูดเลยเพื่อน rebound โอ้โหเพื่อน rebound เองสุดยอดเลยเพื่อนเดี๋ยวเราจัดการเองเพื่อนเดี๋ยวเราจัดการเองโยนไปมิซึอีเอง ปึ๊บ ลงไหมไม่ลงเดี๋ยวแย่ง rebound ไหมเฮ้ยอาคางิมันอยู่ตรงนั้นแล้วปึ๊บผมเกลียดไอ้ โอ้โหมั่วไปแล้วเอายังไงดีครับคุณผู้ชมเอาไงดี ครับอ่ะส่งมา อ่ะฮุกเองลงไหม ลงเห็นไหมมันมี skill ที่แบบ น่าใช้มันน่าสนใจนะคุณผู้ชมมันน่าสนใจมากเป็นตัวฟรีที่น่าสนใจครับแต่ rebound นี่คงแย่งไป rebound กับชาวบ้านไม่ได้นะครับดูผม rebound ดิโคตรโง่เลย โอ้ยเอาส่งไอ้ดีอ่ะผมตีเนี่ยวุบวับวุบวับนี่มันมี skill ในการหล่อล้อหลอกหล่อล้ออะไรล่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าไหมเข้านะครับสวยงาม เป็นการลงที่สวยงามมากนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาลองกันดิมากี้ตบมันสิมันหยุดอย่างนั้นแล้วมากี่มันเดาทางง่ายหรือเปล่าไม่รู้อ่ะสิ แต่ตัวนี้มันตบเก่งนะไอตัวใหม่ไอตัวเนี้ยไอตัวผมฟูเนี่ยเหมือนเซนโดเนี่ย ตบดีมากครับถ้าเงามายาของเขาสกัดเงาเฮ้ยมากี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรเนี่ยเล rebound เอ้ย rebound ไม่ได้ มาได้แบบว่าบริกี้เบเอ้นะครับบวบแล้วครับพูดภาษาอะไรผมไม่รู้เรื่องไงตอนนี้ เอาไป ส่งไปครับส่งไป ไม่มี point guard เราก็ทำเองไอ้แย่ง rebound นะครับโอ้โหอาติกาวะครับแย่ง rebound อย่างนี้เลยครับเขา rebound ไปเถอะอย่างน้อยทีมชนะ ผมพยายามหาช่องครับโอ้โหช่องอะไรของกูเนี่ย ส่งอะไรเนี่ยนะครับเอาแล้วจึ๊บจึ๊บ เข้าไหมเข้านะครับเราจะเอาไงดีคุณผู้ชม เราจะทำยังไงดีเนาะเราจะทำยังไงดีเนาะเอาปิดเครื่องนี้ก่อนนะครับเปิดไปตั้งนาน rebound แย่งกับอาติกาวะเลยสุดยอดเลยไม่ต้องได้เมื่อชา rebound หมุนเวียน skill มันคือ skill ที่ดีนะครับ skill ดีนะผมว่า skill ดีนะผมมองว่าโอเคเลยนะครับน่าเล่นครับน่าเล่นมีอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นครับผม ตบไม่ถึงเอ้ย rebound ไม่ถึงอีกเอาทำไมล้มกันอย่างนั้นล่ะ เอาวิ่ง เอาส่งให้ซีอ่ะ ส่งอะไรดีอ่ะส่งให้อาเซกาวะเอซาวะส่งให้ผมมิซีจะมีการล้อหลอกเข้าไหม เข้าสิ3แต้มมันต้องลงแล้วแหละมาต่อครับผมเหลือเวลาอีก28วินาทีนะครับจะทำยังไงต่อดีเอ๊บ ซินกุเซโอ โดนอีกแล้วครับถือว่าเป็นเกมที่ดีครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ rebound หรอกครับผมมาทำให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า มันน่าเล่นไหมหรือว่ามันไหวไหมมัน rebound แย่งกับคนอื่นไหวไหมก็แค่มาทำให้คุณผู้ชมดูครับว่ามันไหวไหมครับก็คุณผู้ชมลองพิจารณาดูครับว่าตัวนี้น่าจะเล่นได้ไหมนะครับคุณผู้ชมลองพิจารณาดูเลยครับ แต่ผมมองว่ามันน่าเล่นนะสำหรับผมนะมันน่าเล่นนะเพราะว่ามันเป็นเซนเตอร์ที่มี skill นะครับแต่เพื่อนแบกก็แหละเนี่ยตานี้เพื่อนแบกเยอะครับอันนี้ยอมรับว่าตานี้เพื่อนแบกเยอะผมอยากโชว์บ้างเนี่ยลูกฮุก ง่ายไหม คือมันเป็นตัวที่เล่นง่ายคุณผู้ชมผมมองว่า น่าเล่นนะ ไม่ได้ขี้เหร่นะน่าเล่นนะน่าเล่นนะก็ประมาณนี้ครับผมไม่ค่อยได้ rebound หรอกครับผมไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกทำแต้มไป6 rebound ไป3นะครับน้อยกว่าซิกาว่าครับ assist 3นะครับก็ไม่ก็ได้ทำอะไรครับผมแต่มาเล่นให้ดูครับว่าตัวนี้มัน ถือว่ายังน่าเล่นอยู่ไหมนะครับในสมัยนี้ครับในสมัยที่แบบมีตัวแบบเซนเตอร์ใหม่ๆโผล่ขึ้นมาตัวนี้สำหรับสายฟรีเนี่ยมันน่าเล่นอยู่ไหมก็มาเล่นให้คุณผู้ชมดูครับถ้าผมอัพเต็มหรือว่าถ้าผมอัพพรสวรรค์พอที่สามารถตัวนี้เล่นได้แล้วหรือว่าเล่นช่ำแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูอีกทีนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์แชร์ติดตามครับส่วนวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม